วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกรีวิว BMW B สี่สิบ U แบบละเอียดทุกมิติในสไตล์ที่หลายคนเรียกกันติดปากว่า Thai Fighter Jet เพราะคาแรคเตอร์ของรถคันนี้มันไม่ได้มาแบบสุภาพเรียบร้อย แต่มาแบบดุดันเร็วแรง และแม่นยำเหมือนเครื่องบินขับไล่บนท้องฟ้า ถ้าคุณกำลังมองหารถสปอร์ตซีดานหรือคูเป้ที่ขับสนุกในทุกวัน แต่ยังให้ฟีลระดับรถแรง BMW B สี่สิบ U คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากที่สุดในตอนนี้ BMW B สี่สิบ U ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียงเทอร์โบขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างจากรุ่นเล็กอย่างชัดเจน เครื่องยนต์บล็อกนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสมดุล การทำงานที่เรียบเนียน และพละกำลังที่มาแบบต่อเนื่องไม่สะดุด กำลังสูงสุดอยู่ในระดับประมาณ สามร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิดราว ห้าร้อย นิวตันเมตร ตัวเลขพวกนี้อาจดูเหมือนแค่สเปคบนกระดาษ แต่ในโลกของการขับจริงมันให้ความรู้สึกที่หนักแน่นและมั่นใจมาก ตั้งแต่กดคันเร่งเบาๆรถก็พร้อมพุ่งไปข้างหน้าแบบไม่ต้องรอรอบสูง อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ประมาณ สี่ วินาทีต้นๆ ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถที่ยังใช้งานได้ทุกวัน การออกตัวให้ความรู้สึกคล้ายเครื่องบินขับไล่ตอนเร่งทะยานขึ้นรันเวย์ แรงดึงหลังติดเบาะมาแบบต่อเนื่อง และสิ่งที่น่าประทับใจคือความนิ่งของตัวรถ ถึงแม้จะเร่งแรงแค่ไหนพวงมาลัยยังคงควบคุมได้ง่ายไม่ต้องเกร็งไม่ต้องกลัวรถให้ความมั่นใจสูงมากโดยเฉพาะเวลาใช้ความเร็วสูงบนทางตรงยาวๆ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดของ BMW เป็นอีกจุดเด่นที่ต้องพูดถึงการเปลี่ยนเกียร์ทำได้รวดเร็วฉับไวและฉลาดมากในโหมดปกติเกียร์จะเน้นความนุ่มนวลประหยัดน้ำมันและขับสบายแต่พอเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตหรือ Sport Plus คาแรคเตอร์รถจะเปลี่ยนไปทันทีรอบเครื่องจะถูกลากยาวขึ้นการตอบสนองของคันเร่งคมขึ้น และการเปลี่ยนเกียร์จะดุดันขึ้นอย่างชัดเจน ใครที่ชอบขับแบบจริงจังจะรู้สึกได้เลยว่ารถคันนี้ ตื่น ตลอดเวลา ช่วงล่างของ BMW B สี่สิบ U ถูกเซ็ตมาในสไตล์สปอร์ตแท้แต่ไม่ถึงกับกระด้างจนใช้งานในเมืองลำบาก การซับแรงกระแทกจากถนนทำได้ดีรถไม่เด้งไม่ย้วยเข้าโค้งด้วยความมั่นใจสูงมาก โดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งด้วยความเร็ว คุณจะรู้สึกเหมือนรถถูกดูดติดกับพื้นถนน พวงมาลัยให้น้ำหนักที่พอดีไม่เบาเกินไปและไม่หนักเกินไปให้ฟีลสปอร์ตแบบ BMW แท้ๆซึ่งเป็นจุดที่แฟนค่ายนี้หลงรักกันมานาน ระบบขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นรุ่นขับหลังหรือ xDrive ก็มีคาแรคเตอร์ที่ต่างกันชัดเจน รุ่นขับหลังจะให้ความสนุกดิบและมีชีวิตชีวาเหมาะกับคนที่ชอบควบคุมรถด้วยตัวเอง ส่วนรุ่น xDrive จะเพิ่มความมั่นใจในการยึดเกาะถนน โดยเฉพาะบนถนนเปียกหรือเวลาออกตัวแรงแรงรถจะนิ่งและควบคุมง่ายมากขึ้นเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับเร็วแบบปลอดภัย ดีไซน์ภายนอกของ BMW B สี่สิบ U มาในแนวสปอร์ตดุดันเส้นสายคมชัดกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ ให้ลุคเหมือนเครื่องบินรบที่พร้อมออกภารกิจ ไฟหน้าเลดหรือเลเซอร์ไลท์ให้ความสว่างสูงและดีไซน์เฉียบคม ด้านข้างรถดูปราดเปรียวล้ออลลอยขนาดใหญ่ช่วยเติมความสปอร์ต ส่วนด้านท้ายมีท่อไอเสียคู่ที่บ่งบอกชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ BMW ธรรมดา ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ต